สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Global Tempo นะคะ เรามาจับจังหวะโลกด้วยกันเป็นประจำทุกๆวันพุธช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่งแบบนี้ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่ม 40 นาทีแล้วนะคะ ดิฉันอยู่กับคุณผู้ชม 2 ช่องทางด้วยกันค่ะ YouTube ไทยรัฐออนไลน์ Original แล้วก็ Facebook ไทยรัฐออนไลน์ ติดตามกันได้เลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะมีประเด็นอะไรบ้าง เด่นๆวันนี้เราจับจังหวะโลกกันเรื่องของเครื่องบินค่ะเครื่องบินที่ตกหลุมอากาศ แล้วมันก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องของภาวะโลกร้อนด้วย ว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยมันส่งผลจริงหรือไม่ที่ทำให้เกิดหลุมอากาศเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำให้มีโอกาสที่เครื่องบินเนี่ยจะตกหลุมอากาศเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย วันนี้คือเรานำเสนอคุณผู้ชมเนี่ยหลากหลายแง่มุมเลยนะคะ เอาเรามาเริ่มกันก่อน อยากชวนคุณผู้ชมคุยก่อนว่า คุณผู้ชมที่เคยโดยสารเครื่องบินโดยสารต่างๆเนี่ยเคยประสบพบเจอกับประสบการณ์ตกหลุมอากาศบ้างหรือเปล่า สามารถแสดงคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาให้เราได้เลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะอ่านคอมเมนต์แล้วก็ดูว่าแต่ละคนเนี่ยเคยเจอหลุมอากาศแบบไหนรุนแรงระดับไหน ตัวดิฉันเองก็เคยเจอค่ะขึ้นเครื่องจะเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าหลุมอากาศแบบที่เบาๆหน่อยเพราะว่าแค่ทำให้เครื่องมันสั่นสะเทือน แล้วก็เจอแบบว่าต้องมีการเตือนรัดเข็มขัดนิรภัยอยู่แบบตลอดเวลาแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่มันรุนแรงถึงขั้นแบบสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่ทำให้ถึงมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บจำนวนมากค่ะ เรื่องของการเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยถ้าใครขึ้นเครื่องบินบ่อยๆ ก็ต้องยอมรับว่าคือการตกหลุมอากาศเนี่ยมันเป็นไปได้ มันเกิดขึ้นได้ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าความรุนแรงที่เราไปเจอเนี่ยมันระดับไหนเนี่ยนะคะ แต่จากกรณีข่าวของสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่เราได้ติดตามกันเนี่ยจะเห็นว่าการตกหลุมอากาศคือความเสียหายรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ เครื่องบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่ประสบเหตุเนี่ยมันเป็นเครื่องโบอิ้งนะคะ 777-300ER ซึ่งนักบินเนี่ยนำผู้โดยสารจำนวน 211 คนและลูกเรืออีก 18 คนต้องมาลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิของไทย ในขณะที่กำลังผ่านในช่วงของพม่า และคือไปเจอหลุมอากาศแบบรุนแรงมาก จนทำให้ถึงมีผู้เสียชีวิต 1 ศพนะคะบาดเจ็บไปอย่างน้อยเนี่ย 71 รายและอีก 28 ราย ตอนนี้ยังรักษาตัวอาการบาดเจ็บอยู่ในโรงพยาบาลของไทยเรานี่เองนะคะ ทีนี้ก็มีความคืบหน้าล่าสุดเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองเนี่ยนะคะ เมื่อไม่นานนี้เองที่เป็นรายงานจากสำนักงานสืบสวนความปลอดภัยด้านการขนส่งของสิงคโปร์ค่ะ เพราะเขามีการนำเอากล่องดำมาค่ะ ข้อมูลการบินนะคะ จากทั้งสองอย่างเลยทั้งจากในห้องนักบิน รวมทั้งกล่องดำที่บรรจุอยู่อีกจุดหนึ่งเนี่ยมาดูแล้วก็พบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าความเร่งในแนวดิ่งจากลบ 1.5G มาเป็นบวก 1.5G ในเวลาแค่ 4 วินาทีค่ะคุณผู้ชม 4 วินาทีเนี่ยถ้าอธิบายง่ายๆก็คือในเวลาประมาณ 4 วินาทีเนี่ยเขาลดระดับเพดานบินจาก 37,362 ฟุต มาอยู่ที่ 184 ฟุต หรือมันลดวูบลงมาเนี่ย 54 เมตร ในเวลา 4 วินาทีนะคะ 54 เมตร ถ้าเทียบความสูงของตึกประมาณ 18 ชั้นน่ะคุณผู้ชมคิดสภาพ อันนี้เครื่องบินนะ สมมติว่ากำลังบินอยู่ใช่ไหมคะ คือมันลดวูบลงมาแล้วคือระดับแบบนี้คนที่ไม่ได้คาดเข็มขัดแน่นอนว่าตัวลอยอะค่ะ แน่นอนว่าต้องไปกระเด็นโดนกับเพดานด้านบน แล้วก็เนี่ยแหละที่เป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้คนบาดเจ็บ แล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตด้วยของสิงคโปร์แอร์ไลน์อันนี้เป็นรายงานล่าสุดที่เปิดเผยออกมานะคะ ว่าความรุนแรงของการตกหลุมอากาศครั้งนี้เนี่ยรุนแรงมากน้อยขนาดไหนนะคะ ทีนี้เรื่องนอกจากสิงคโปร์ที่ทำให้คนมาตื่นตระหนกกันอีกเกี่ยวกับเรื่องของหลุมอากาศ ก็คือกรณีที่เกิดขึ้นกับกาตาร์แอร์เวย์สเที่ยวบินที่ QR017 นะคะ อันนี้มุ่งหน้าจากกรุงโดฮากาตาร์ไปที่ดับลินของไอร์แลนด์ แล้วก็ตกหลุมอากาศเหมือนกันระหว่างที่ผ่านน่านฟ้าประเทศตุรกีทำให้มีผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือเนี่ยบาดเจ็บไป 12 คนค่ะแถลงการของสนามบินเมืองดับลินบอกว่าเครื่องบิน Boeing 787 เป็น Boeing อีกแล้วนะคะ 787 Dreamliner ลำนี้บินมาจอดอย่างปลอดภัย แล้วก็ตรงตามกำหนดการในเวลาก่อน 13 นาฬิกา มีเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินของสนามบินเนี่ยมาให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอยู่ ผู้โดยสารที่มาถึงสนามบินเขาก็เล่าถึงเหตุระทึกครั้งนี้บอกว่าเครื่องบินตกหลุมอากาศไม่ถึง 20 วิ แต่มันเกิดในช่วงสำคัญอีกแล้วค่ะ ก็คือช่วงที่มีการเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่ม เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือผู้โดยสารบางคน คือลุกไปเข้าห้องน้ำบ้างไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย ก็เลยทำให้เกิดอันตรายขึ้นได้ง่าย โดยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์ก็ออกแถลงการณ์นะคะ บอกว่ากำลังเร่งสืบสวนถึงเหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนกันเป็นการภายใน เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้เจอว่ามันมีข่าวเครื่องบินตกหลุมอากาศถึง 2 ครั้งภายในเวลาประมาณสัปดาห์เดียวกันเนี่ย มันก็เลยเกิดคำถามว่าการบาดเจ็บแล้วก็การเสียชีวิตของเครื่องบินตกหลุมอากาศเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดบ่อยแค่ไหนนะคะ รวมทั้งสภาพอากาศแปรปรวนหรือหลุมอากาศเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรทำไมมันถึงมีส่วนสำคัญและเป็นอันตรายต่อการบินนะคะ เรามาดูกันก่อนเรื่องหลุมอากาศเลยค่ะ เรามาเล่าถึงหลุมอากาศก่อนนะคะ หลุมอากาศก็คือความแปรปรวนในอากาศ พูดง่ายๆก็คือมันมีหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศ อย่างเช่นการบินผ่านภูเขา แล้วก็แรงลมธรรมดาธรรมดาบางทีมันก็เปลี่ยนเป็นกระแสลมแบบแรงและเกิดหลุมอากาศได้ หรือว่ากระแสลมพัดลอยขึ้นเหนือภูมิประเทศตามธรรมชาติเนี่ยก็ทำให้เกิดคลื่นอากาศ แล้วก็กลายเป็นหลุมอากาศได้เหมือนกันนะคะ แม้ว่าเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศมันจะส่งผล คือบางพื้นที่ที่เขาบอกว่าบางทีมันมีเมฆฝนมีอะไร พยายามหลีกเลี่ยงนักบินหลีกเลี่ยงเพื่อจะได้ไม่เจอหลุมอากาศ แต่มันก็มีหลุมอากาศอีกลักษณะหนึ่งด้วยค่ะคุณผู้ชม มันเป็นหลุมอากาศที่เรียกว่าอากาศปั่นป่วนในอากาศแจ่มใส หรือ clear air turbulence ก็คือเหมือนกับเกิดหลุมอากาศในช่วงที่โอ้โหท้องฟ้าแจ่มใสเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และอยู่ดีๆมันก็เกิดหลุมอากาศ ลักษณะนี้อันตรายมากเพราะว่าคือนักบินเขาจะไม่ได้ระมัดระวังไม่ได้เตรียมพร้อมอะค่ะแล้วไปเจอหลุมอากาศแบบนี้เข้ามันก็จะค่อนข้างเสี่ยงอะนะคะนายฮัสซัน ชาฮิดีประธานแล้วก็ CEO ของมูลนิธิความปลอดภัยการบินบอกว่าถ้าเกิดปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยโดยทั่วๆไปแล้วจะรุนแรงมากนะคะ แล้วความสูงมันจะอยู่ที่ประมาณ 23,000 ฟุตถึง 39,000 ฟุตเหนือระดับน้ำทะเล ซึ่งสิ่งที่ทำให้อากาศปั่นป่วนในอากาศที่ปลอดโปร่งก็คือไม่สามารถมองเห็นล่วงหน้าได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นอันตรายนักบินไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ ทีนี้มาอีกคำถามหนึ่งก็คือโลกร้อนทำให้เกิดหลุมอากาศรุนแรงขึ้นหรือก็บ่อยครั้งขึ้นหรือไม่เนี่ยนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการบินบอกว่าเมื่อเทียบกับเที่ยวบินหลายล้านเที่ยวที่บินสู่ท้องฟ้าในแต่ละปีข้อมูลการคาดการณ์ของปีนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 40.1 ล้านเที่ยวบินนะคะ ถ้าเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเที่ยวบิน SQ321 ของสิงคโปร์แอร์ไลน์นั้นถือว่าเกิดขึ้นได้ยากมาก โดยข้อมูลจากองค์การบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐบอกว่าสหรัฐซึ่งเป็นศูนย์กลางในการเดินทางทางอากาศที่ใหญ่ที่สุดอย่างที่ทราบค่ะคือเที่ยวบินเขาชุกมากนะคะแล้วก็เดินทางด้วยเครื่องบินกันเยอะมากมีผู้บาดเจ็บต้องเข้าการรักษาในโรงพยาบาลประมาณ163รายในช่วงปี 2552 ถึง 2565 หรือถ้าคิดเฉลี่ยให้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 13 คนต่อปีค่ะซึ่งทางคณะกรรมการความปลอดภัยการขนส่งแห่งชาติไม่ได้รับแจ้งรายงานการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศแปรปรวนเลยแม้แต่ครั้งเดียวในช่วงเวลานี้นะคะอันนี้คือของสหรัฐ แล้วก่อนหน้านี้ก็แทบไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วยว่าเครื่องบินตกหลุมอากาศมันจะรุนแรงถึงขั้นที่ต้องมาลงจอดฉุกเฉินยิ่งถ้าเป็นเครื่องบินแบบเชิงพาณิชย์แบบนี้ยิ่งแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะคะ โดยมันเคยเกิดเหตุการณ์ครั้งหนึ่งค่ะเมื่อปี 2544 อันนั้นเป็นเครื่องบินตกเลยนะคะเป็นกรณีของเที่ยวบิน 587 ของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์ที่บินจากสนามบินจอห์น เอฟ เคนเนดีของนิวยอร์กแล้วก็ไปที่สาธารณรัฐโดมินิกันค่ะ มีการสอบสวนสาเหตุของการตกเขาบอกว่ามันเกิดหลุมอากาศขึ้นด้วยแล้วหลุมอากาศนั้นน่ะคือเหมือนกับไปทำให้ระบบกันโคลงแนวดิ่งของเครื่องบินนั้นขัดข้องแต่สาเหตุของการตกมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของหลุมอากาศโดยตรงอะค่ะมันคือไปทำให้ระบบตรงนั้นขัดข้องแล้วเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคเลยเป็นสาเหตุของการตกนะคะอย่างไรก็ตามถ้าไปดูผลการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเรดดิ้งในอังกฤษที่ตีพิมพ์เมื่อปีที่แล้วพบว่าในช่วงปี 2522 ถึง 2563 มีการเกิดอากาศปั่นป่วนอากาศแจ่มใสที่บอกว่า Clear Air Turbulence เนี่ยค่ะบริเวณเหนือมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือซึ่งเป็นหนึ่งในเส้นทางการบินที่พลุกพล่านที่สุดในโลกเพิ่มขึ้นมาถึง 55% เนื่องจากอุณหภูมิที่อุ่นขึ้นค่ะมันก็เลยไปส่งผลต่อเรื่องของรูปแบบกระแสลมแล้วก็ยังมีรายงานด้วยว่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ด้วยเหมือนกันนะคะ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยชิคาโกคาดการณ์ค่ะว่าอุณหภูมิที่มันร้อนขึ้นเนี่ยนำไปสู่ความเร็วลมที่สูงขึ้นในกระแสลมระดับบนที่เร็วที่สุดโดยชี้ให้เห็นว่าความเร็วจะเพิ่มขึ้นประมาณ 2% สำหรับทุกๆองศาเซลเซียสที่โลกอุ่นขึ้น ทีนี้เขาก็มีการคาดการณ์ว่าโลกเราเนี่ยอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นประมาณ 4 องศาเซลเซียสภายในสิ้นศตวรรษนี้ถ้าหากก๊าซเรือนกระจกยังเพิ่มขึ้นอยู่ในระดับเดียวกันเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสมันก็จะยิ่งสูงขึ้นอีก ตอนนี้นักวิจัยเขาก็เลยพูดไปถึงที่ว่าสายการบินต่างๆอาจจะต้องชะลอความเร็ว ลงนะคะเพื่อเป็นการลดผลกระทบด้านความปลอดภัยจากสภาพอากาศแล้วเรื่องของการตกหลุมอากาศเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของความห่วงใยที่เกิดขึ้นกับตัวผู้โดยสารมากกว่าตัวเครื่องบินเพราะว่าเครื่องบินส่วนใหญ่คือสร้างมาเพื่อที่จะรับมือกับหลุมอากาศอยู่แล้วค่ะแต่มันจะเกิดอันตรายกับคนที่นั่งอยู่ในเครื่องนั่นเองส่วนซาร่าเนลสันคนนี้เป็นประธานของสมาคมพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสหรัฐนะคะบอกว่าเวลาที่มันเกิดเหตุแบบเครื่องบินตกหลุมอากาศแบบนี้เนี่ยลูกเรือจะได้รับบาดเจ็บคิดเป็นถึง 79% ของการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นและตอนนี้เรื่องของหลุมอากาศมันก็เลยกลายเป็นความปลอดภัยในที่ทำงานที่ร้ายแรงสำหรับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเพราะว่าเธอเหล่านั้นหรือเขาเหล่านั้นคือต้องทำงานอยู่บนเครื่องบินทุกๆวันนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็ยังมีมุมมองอีกด้านหนึ่งของนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะคะจากมูลนิธิวิทยาศาสตร์แห่งชาติสหรัฐที่เขาบอกว่ามันมีความเป็นไปได้ค่ะสมเหตุสมผลเลยล่ะว่าอากาศที่ร้อนขึ้นหรือโลกร้อนขึ้นเนี่ยมันส่งผลทำให้หลุมอากาศจะเพิ่มมากขึ้นได้แต่เขาบอกว่าตอนนี้จริงๆมันเป็นเพียงข้อสันนิษฐานเพราะว่ายังต้องมีการไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงอยู่ว่ามันเกี่ยวโยงกันมากน้อยขนาดไหนนะคะเราลองไปฟังมุมมองของนักวิทยาศาสตร์ในเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
I think there have been some studies indicating that climate change may, and I reiterate, may have an effect in increasing turbulence in the future. Now, since many of the sources of turbulence I talked about, jet stream, convection, are kind of related to heating of the atmosphere. You get more convection when there's more heating, you get more jet stream activity when there's changes. So it's not unclear that climate change wouldn't have an effect, but it's just a hypothesis. It seems reasonable, but there's no proof of that yet.
นอกจากเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโลกร้อนแล้วก็นำไปสู่การเกิดหลุมอากาศที่บ่อยครั้งขึ้นแล้วเนี่ยนะคะเรื่องของเหตุการณ์ที่เครื่องบินตกหลุมอากาศของสิงคโปร์เนี่ยสิงคโปร์แอร์ไลน์ก็ถือว่ายังส่งผลกระทบไปถึงเรื่องความเชื่อมั่นต่อบริษัทโบอิ้งด้วยเพราะว่าบรรดาผู้โดยสารที่ใช้บริการเครื่องบินเนี่ยค่ะเขามีการออกมาประกาศจะคว่ำบาตรจะบอยคอตไม่ยอมใช้บริการของเครื่องโบอิ้งอีกเพราะกลัวเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยเพราะก่อนหน้านี้คือโบอิ้งก็งานเข้ามาโดยตลอดสถานการณ์ก็ค่อนข้างร่อแร่นะคะหลังจากที่มีเหตุการณ์เครื่องบิน Alaska Airlines Boeing 737 MAX 9 ประตูข้างเนี่ยคือหลุดหายไปเลยกลางอากาศแล้วก็เลยมีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บด้วยอันนั้นก็เหตุการณ์หนึ่งเดือนมีนาคมก็มีเหตุการณ์เกี่ยวกับ Boeing 787 Dreamliner เที่ยวบินที่ออกเดินทางจากออสเตรเลียไปยังนิวซีแลนด์ที่อยู่ๆก็เหมือนกับคือลดระดับลงมาอย่างรวดเร็วแล้วทำให้ผู้บาดเจ็บมากถึง50คน ทั้งสองเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นตามมาหลังจากปี 2018 และ 2019 ที่มีเครื่องบิน Boeing 737 MAX ประสบอุบัติเหตุตก มีผู้เสียชีวิตรวมๆประมาณ 300 กว่าศพนะคะ ทั่วโลกเขาก็เลยยกเลิกการใช้เครื่องบินรุ่นนี้ไปนานเกือบ 2 ปีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอันนี้อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้แค่ส่งผลต่อเรื่องของสิงคโปร์แอร์ไลน์คือมันส่งผลไปถึงเครื่องบินโบอิ้งค่ายยักษ์ใหญ่ด้วยเหมือนกันว่ามาตรฐานความปลอดภัยอยู่ที่ไหน แล้วก็ถ้าหากว่าจะบินด้วยเครื่องบินรุ่นนี้ หรือเครื่องบินของโบอิ้งแล้วจะยังปลอดภัยเหมือนเดิมหรือไม่นะคะในช่วงนี้คุณผู้ชมยังสามารถที่จะส่งคอมเมนต์ความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ เรื่องของประเด็นข่าวที่คุณผู้ชมอยากรู้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการตกหลุมอากาศที่คุณผู้ชมเคยมีประสบการณ์พบเจอก็ได้ ส่งมาพูดคุยกันดิฉันก็อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์อยู่ในเวลานี้ด้วยนะคะ ทีนี้เรื่องของเครื่องบินตกหลุมอากาศเรายังต่อเนื่องค่ะ เรื่องของสิงคโปร์แอร์ไลน์แน่นอนว่าพอเขาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เขาต้องปรับมาตรการหลาย ๆ อย่างเลย เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยกับเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกนะคะ โดยสิงคโปร์แอร์ไลน์เนี่ยประกาศปรับมาตรการเรื่องของการบริการบนเครื่องบินค่ะ คือก่อนหน้านี้เขาจะมีกฎว่าถ้าหากว่าสัญญาณไฟให้คาดเข็มขัดนิรภัยแดงขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยห้ามเสิร์ฟเครื่องดื่มร้อนอันนี้คือห้ามอย่างเดียวคือเฉพาะเครื่องดื่มร้อน แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งรุนแรงนี้นะคะ สิงคโปร์แอร์ไลน์ปรับเปลี่ยน คือไม่ให้บริการเสิร์ฟอาหารใดๆทั้งสิ้นเลย ถ้าหากว่ามีไฟเตือนให้คาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยนะคะ ไม่เสิร์ฟอาหารเลย งดไปเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้อีกเรื่องนึงที่มีการเปลี่ยนคือเรื่องของเส้นทางการบินค่ะ จากเดิมที่ถ้าบินสิงคโปร์แล้วก็กรุงลอนดอนเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางที่เกิดเหตุเนี่ยเขาจะต้องผ่านพม่าเขาเปลี่ยนเส้นทางใหม่ไปผ่านอ่าวเบงกอลแทนเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ไปเจอเรื่องของคลื่นลมแรงหรือว่าอากาศแปรปรวนนะคะ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงเหตุซ้ำรอย ส่วนเรื่องนโยบายปัจจุบันที่ใช้อยู่เดิมค่ะ ทั้งการที่ลูกเรือต้องดูแลสิ่งของอุปกรณ์ที่ไม่ได้เก็บอยู่ในตู้อะไรต่างๆเนี่ยในช่วงที่สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย รวมทั้งการแนะนำผู้โดยสารว่าให้กลับไปที่นั่งของตัวเองคาดเข็มขัด รวมทั้งตัวลูกเรือเองก็ต้องกลับไปประจำที่และคาดเข็มขัดทุกครั้งที่มีไฟเตือน อันนี้ก็ยังใช้ต่อไปนะคะ และก็จะเพิ่มการดูแลผู้โดยสารกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษด้วย ยืนยันว่ากัปตันและลูกเรือทุกคนเนี่ยตระหนักถึงอันตรายของเรื่องของหลุมอากาศเป็นอย่างดี และพวกเขาผ่านการฝึกทุกขั้นทุกตอนเป็นไปตามมาตรฐานเพื่อให้มั่นใจว่าการเดินทางจะปลอดภัยที่สุดนะคะ เหตุการณ์นี้เขานับว่าเป็นอุบัติเหตุทางการบินที่มีผู้เสียชีวิตครั้งแรกของสิงคโปร์แอร์ไลน์ในรอบกว่า 20 ปีเลยนะคะ หลังจากที่เคยเกิดเหตุกับเที่ยวบิน SQ006 ที่พยายามจะ take off จากสนามบินนานาชาติไต้หวันตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่มีไต้ฝุ่นเข้าและปรากฏว่าเครื่องบินไปพลาดชนเข้ากับอุปกรณ์ก่อสร้างเพราะว่ารันเวย์ตรงช่วงนั้นเนี่ยกำลังมีการก่อสร้างพอดี เหตุการณ์นั้นเลยมีผู้เสียชีวิตไปถึง 83 คนเมื่อ 31 ตุลาคมปี 2000 แล้ว อันนั้นเป็นครั้งล่าสุดที่มีผู้เสียชีวิตของสิงคโปร์แอร์ไลน์จนกระทั่งมาถึงครั้งนี้ที่มีผู้เสียชีวิตจากการตกหลุมอากาศนะคะ ทีนี้มาดู เรื่องของเส้นทางการบินที่เรียกได้ว่ามีความเสี่ยงเจอกับสภาพอากาศแปรปรวน 10 เส้นทางที่มากที่สุดเมื่อปีที่แล้วที่มีการนำข้อมูลมาดูเนี่ยนะคะ ทางเว็บไซต์ Turbule เขาวิเคราะห์ถึงเรื่องของเส้นทางเที่ยวบิน คือนำมาวิเคราะห์หมดเลย 150,000 เส้นทางที่บินกันอยู่เนี่ยตรวจหาเส้นทางไหนที่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศแปรปรวนรุนแรงที่สุด หรือว่าเกิดหลุมอากาศที่รุนแรงมากที่สุดนะคะในปี 2566 อันนี้เขาวัดจากอะไร เขาวัดด้วยค่า EDR หรือว่า Eddy Dissipation Rate อันนี้เป็นเรื่องอัตราการกระจายตัวของกระแสลมหมุนวน ซึ่งวัดความรุนแรงณจุดที่กำหนดเนี่ยนะคะ ถ้าค่า EDR อยู่ที่ระดับประมาณ 0 ถึง 20 สภาพอากาศแปรปรวนเล็กน้อยค่ะ จะเรียกว่าเล็กน้อยเท่านั้นหรือหลุมอากาศแบบเบา ถ้าค่า EDR ที่ขยับขึ้นมาเป็น 40 ถึง 80 เขาเรียกว่าหลุมอากาศระดับปานกลาง และค่า EDR 80 ถึง 100 อันนี้ถือว่าเป็นหลุมอากาศระดับรุนแรงมากหรือรุนแรงสุดขีดนะคะ โดยข้อมูลภาพรวมของเส้นทางการบินที่เกิดสภาพอากาศแปรปรวนมากที่สุดในปีที่แล้ว ก็ได้แก่เส้นทางบินจากซานดิเอโกเมืองหลวงชิลีไปยังเมืองซานตาครูซของโบลิเวียค่ะ นอกจากนั้นเส้นทางบินในประเทศจีนและญี่ปุ่น ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางที่ชาวไทยนิยมไปกันมากเนี่ย ก็เป็นเส้นทางบินที่ตกหลุมอากาศมากที่สุดติดท็อป 10 เหมือนกัน ทีนี้เนี่ยค่ะขึ้นมาแล้วนะคะ หน้าจอ 10 เส้นทางบินที่เครื่องบินตกหลุมอากาศมากที่สุดของโลกเมื่อปี 2566 คืออะไรบ้าง เส้นทางแรกค่ะซานดิเอโกชิลี ไปซานตาครูซของสหรัฐระยะทาง 1,905 กิโลเมตรเนี่ยมีความรุนแรงเฉลี่ยที่ 17.568 EDR เพราะว่าลมจากมหาสมุทรแปซิฟิกพัดไปยังมหาสมุทรแอตแลนติก และกระแสลมพัดเกือบตั้งฉากกับเทือกเขาแอนดีสทอดตัวขนานไปกับตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้ เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดหลุมอากาศมากที่สุดนะคะ อันดับ 2 คืออัลมาตีคาซัคสถาน แล้วก็บิชเคกที่คีร์กิสถานค่ะ ระยะทาง 210 กิโลเมตร ความรุนแรงเฉลี่ยเนี่ย 17.457 EDR อันดับ 3 ที่หลานโจของจีนนะคะไปที่เฉิงตูของจีน ระยะทาง 661 กิโลเมตร ความรุนแรงเฉลี่ย 16.75 EDR ค่ะ อันดับ 4 เป็นญี่ปุ่นนะคะ โทโคนาเมะญี่ปุ่นไปยังเซนไดญี่ปุ่น ระยะทาง 517 กิโลเมตร ความรุนแรงเฉลี่ยอยู่ที่ 16.579 EDR อันดับ 5 ค่ะ มิลานอิตาลีไปยังเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ ระยะทางเนี่ย 214 กิโลเมตร ความรุนแรงเฉลี่ยจะอยู่ที่ 16.398 EDR ค่ะ อันดับ 6 ค่ะ อันดับ 6 จีนไปจีนเหมือนกันนะคะ เป็นหลานโจจีนไปที่เซี่ยนหยางของจีน ระยะทาง 519 กิโลเมตร ความรุนแรงเฉลี่ย 16.337 EDR อันดับ 7 เป็นโอซาก้าญี่ปุ่นไปยังเซนไดของญี่ปุ่น ระยะทาง 655 กิโลเมตร ความรุนแรงเฉลี่ย 16.307 EDR ค่ะ อันดับ 8 เซี่ยนหยางจีนไปเฉิงตูจีน ระยะทาง 624 กิโลเมตร รุนแรงเฉลี่ย 16.25 EDR อันดับ 9 เส้นหยางจีนไปฉงชิ่งของจีน ระยะทาง 561 ความรุนแรงเฉลี่ย 16.041 EDR และอันดับ 10 ก็จะเป็นมิลานอิตาลีเนี่ยไปที่ซูริกสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เป็นระยะทาง 203 กิโลเมตร ความรุนแรงเฉลี่ยอยู่ที่ .016 EDR ค่ะ นี่ก็เป็น 10 เส้นทางที่เขาเรียกว่าเผชิญกับสภาพอากาศแปรปรวนหนักที่สุดในรอบปี 2566 ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นใครที่เดินทางเส้นทางนี้ที่ได้บอกไป 10 เส้นทางเนี่ยอาจจะเคยเผชิญกับเรื่องของการตกหลุมอากาศกันบ่อยครั้งอยู่นะคะ เรื่องของสภาพร่างกายของเราบ้างนะคะ ไปเจาะลึกว่าเวลาที่เรานั่งอยู่บนเครื่องบิน แล้วเราต้องเจอกับหลุมอากาศในช่วงที่นั่งอยู่บนเครื่องบินเนี่ยคือร่างกายของเราเนี่ยตอบสนองยังไงบ้างนะคะ เว็บไซต์ NDTV เขาพูดถึงภาวะนี้เอาไว้ว่าคือร่างกายมนุษย์เมื่อเราไปเจอสภาพของการตกหลุมอากาศกระทันหันกลางอากาศแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะว่าตามปกติคือเที่ยวบินทั่วไปเราก็จะรู้คือร่างกายเรารับรู้อยู่แล้วว่ามันจะมีการเดินหน้าคือเคลื่อนไปข้างหน้า หรือว่าอาจจะมีการลงการขึ้นและการเลี้ยวบ้าง แต่การตกหลุมอากาศโดยฉับพลันเนี่ยมันเหมือนกับว่าร่างกายเราไม่ได้เรียนรู้ในเรื่องนั้นมาก่อน มันก็จะเป็นเหตุกระทันหันที่ทำให้ระบบประสาทนะคะคือถ้าพูดถึงเรื่องลึกๆเลยนะ คือระบบประสาทของเรามันจะเกิดความมึนงงสับสนนะคะ แล้วก็เรื่องของหูของเราเนี่ยมันก็สำคัญ จะทราบกันดีว่าเวลาเราทำการบินบางทีมันก็จะมีอาการหูอื้อ หรืออาจจะมีการมึนงงอะไรบ้าง เพราะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำในหูระดับน้ำในหูด้วย ทีนี้เมื่อร่างกายเรามีการเหมือนกับเผชิญกับการตกหลุมอากาศ แล้วมันตกลงไปแบบฉับพลันเนี่ยค่ะ เรื่องของการรับรู้การทรงตัวมันจะเกิดความสับสนนะคะทำให้ของเหลวที่เขาเรียกว่า endolymph เนี่ยไหลไปตามศีรษะเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปโดยรอบแล้วมันคาดเดาไม่ได้ ทีนี้ไอ้ของเหลวตัวนี้ประมาณ 10-20 วินาที ที่ต้องใช้เวลาในการปรับตำแหน่งใหม่ แล้วสมองเราเนี่ยถึงจะทำความเข้าใจว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องบินเผชิญสภาพอากาศแปรปรวนอวัยวะในเรื่องของการทรงตัวในร่างกายเราเนี่ยค่ะมันจะมีความสับสนทำให้สื่อประสาทสัมผัสต่างๆ ผสมปนเปกัน อาการที่ตามมานะคะก็คือเวียนศีรษะเหงื่อออกรวมถึงระบบทางเดินอาหารท้องไส้ปั่นป่วนทำให้คลื่นไส้และอาเจียน โดยเฉพาะอาการเมาเครื่องบินหลายๆคนก็จะเจอ ถ้าหากว่าไปประสบพบเจอกับเรื่องของการตกหลุมอากาศ โดยผู้หญิงจะเซนซิทีฟกับเรื่องนี้มากกว่าผู้ชาย โดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงที่กำลังมีประจำเดือนด้วยนะคะ นอกจากนี้สภาพอากาศแปรปรวนมันส่งผลต่อเรื่องอัตราการเต้นของหัวใจที่จะเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งตามปกติเมื่อเราขึ้นบินเนี่ยอัตราการเต้นหัวใจมันจะสูงกว่าปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าไปเจอสภาพอากาศแบบนั้นนะคะทำให้ร่างกายของเราหัวใจจะเต้นแรงมากขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้มีหลายคนสงสัยถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าเรื่องของการขึ้นเครื่องบิน ถ้ามันเสี่ยงขนาดนี้แล้วยิ่งมีเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนเข้ามาเป็นตัวแปร คือถ้าเราต้องนำเด็กเล็กเนี่ยค่ะเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยมันจะปลอดภัยไหมนะคะ คนที่จะเดินทางแบบว่ามีเด็กเล็กไปด้วยอันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องระมัดระวังมากขึ้นแน่นอนหลังจากนี้ไปนะคะ เพราะโดยทั่วไปแล้วสายการบินหลาย ๆ แห่งเขามีข้อห้ามอยู่แล้วค่ะ ถ้าหากว่าเป็นเด็กทารกแบบเบาะเลยคือประมาณแบบอายุไม่เกิน 2 สัปดาห์เขาห้ามขึ้นเครื่องอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าอายุสมมุติว่า 1 เดือนขึ้นไป อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับข้อบังคับของแต่ละสายการบินที่มันแตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ บางแห่งเนี่ยอนุญาตให้ทารกนั่งตักผู้ปกครองได้ แต่บางสายการบินอาจจะบังคับให้ซื้อที่นั่งเฉพาะเพิ่ม โดยที่นั่งนั้นน่ะมันจะมีที่นั่งเฉพาะสำหรับเด็กอะค่ะ เป็นเข็มขัดนิรภัยสำหรับเด็ก หรืออาจจะมีเก้าอี้คาร์ซีทที่เขาจะแนะนำให้ผู้ปกครองเนี่ยนำไปด้วย แล้วก็ไปล็อกเอาไว้เลยกับที่นั่งโดยสาร เพื่อที่จะป้องกันอันตรายสำหรับเด็กเล็กหรือบางสายการบินก็มีเหมือนกันเป็นลักษณะคล้ายๆกับถาดเปลที่จะอยู่ทางด้านหน้า และให้ผู้โดยสารหรือผู้ปกครองที่มีเด็กเล็กเนี่ยก็คือนั่งไปด้วยนะคะ แต่แน่นอนว่าระบบเข็มขัดนิรภัยของเด็กแบเบาะที่นอนเปลแบบนี้มันก็จะไม่เหมือนกับผู้ใหญ่ และมันก็จะเกิดอันตรายได้ง่าย ถ้าหากว่ามันไปเจอกับการตกหลุมอากาศ เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงการนำเด็กเล็กขึ้นเครื่อง เพราะว่ามีความเสี่ยงอยู่สูงเหมือนกันนะคะ สำหรับข้อปฏิบัติง่ายๆค่ะ ผู้โดยสารทั่วๆไปคุณผู้ชมที่อาจจะต้องเดินทางเครื่องบิน พอมาเจอกับเรื่องแบบนี้ เราจะมีข้อปฏิบัติยังไง ควรจะทำอย่างไรเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะคะ ก็มีเรื่องของข้อควรปฏิบัติโดยสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยที่เขาประกาศถึงข้อปฏิบัติที่ควรทำง่ายๆก็มีอยู่แค่3อย่างนะคะ ข้อแรกคือระหว่างที่เครื่องบินขึ้นและลง ผู้โดยสารควรคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาที่มีสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัด โดย เข็มขัดนิรภัยต้องอยู่ในตำแหน่งกระดูกสะโพกหรือใต้พุงนะคะ เพราะความแข็งแรงของกระดูกจะช่วยรับแรงดึงของเข็มขัดถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินได้ และสิ่งที่ต้องเตือนใจไว้เสมอค่ะ คือในช่วงที่เครื่องขึ้นและเครื่องลงนี่แหละ เป็นช่วงที่มีแนวโน้มเกิดอุบัติเหตุได้บ่อยที่สุดในระหว่างเที่ยวบิน ข้อ 2 ค่ะ เมื่อเครื่องบินอยู่ที่ระดับความสูงหรือกำลังทำการบินอยู่ ผู้โดยสารควรรัดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาแม้ว่าสัญญาณรัดเข็มขัดจะดับลงไปแล้ว เพราะว่าเครื่องบินสามารถตกหลุมอากาศได้ทุกเมื่อ และจะทำให้ผู้โดยสารเนี่ยลอยขึ้นไปกระแทกกับส่วนต่างๆของเครื่องได้นะคะ ยังไงก็ควรคาดเข็มขัดอยู่ดี และอันดับที่ 3 หลังจากเครื่องบินลงจอดแล้วค่ะ ผู้โดยสารก็ควรยังต้องรัดเข็มขัดนิรภัยอยู่จนกว่าเครื่องบินจะจอดสนิท เพราะว่าหลังจากที่ลงจอดแล้วเนี่ยเครื่องบินยังคงต้องเคลื่อนไปยังหลุมจอดอยู่นะคะ อาจจะเกิดเหตุการณ์ต้องเบรกกระทันหันได้ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยค่ะ รัดเข็มขัดเอาไว้ก่อนดีที่สุดแล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะมีเสียงบ่นว่าโอ้โหจะเป็นไปได้ยังไงนั่งเครื่องตั้งหลายชั่วโมงรัดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาอึดอัด อันนี้ก็คงต้องย้อนนึกไปถึงว่าสมัยก่อนที่เราขับรถยนต์แล้วยังไม่มีกฎหมายต้องรัดเข็มขัดเนี่ยหลายๆคนก็ไม่คาดใช่ไหมคะแต่พอมีกฎหมายบังคับออกมาทุกคนก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลา แล้วมันก็จะเริ่มชินกันไปเองก็อย่าลืมละค่ะว่าจริงๆข้อปฏิบัติเหล่านี้ที่เขาเตือนมามันก็เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คาดเข็มขัดนิรภัยเป็นหลักเอาไว้ก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าหลุมอากาศมันจะมาเจอกับเรา หรือเราจะไปเจอกับหลุมอากาศเมื่อไหร่นะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Global Tempo ประจำวันพุธนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตาม Global Tempo ได้ทุกๆวันพุธในช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่งกับดิฉันจุฑารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ